สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
พอแพทย์ไม่ยอมจ่ายรัฐผูกขาดน้ำมันกัญชาก็ใช้ไม่ได้ คนได้รับอนุญาตจำหน่ายกัญชาเต็มไปหมดคลินิกได้รับอนุญาตเป็นพันเลยนะครับแต่ไม่มีกัญชาของภาครัฐ ก็แอบใช้ใต้ดินไง ก็เป็นที่มาของการเกิดเกินครึ่งหนึ่งกัญชาอยู่ใต้ดินอีก120วันนับแต่วันประกาศลงราชกิจจานุเบกษาก็คือ 2-3 วันที่แล้ว นับไปอีก120วัน กัญชาทั้งต้นจะไม่เป็นยาเสพติดอีกต่อไปกฎหมายจะล่าช้าพรบกัญชากัญชงไม่เกี่ยว
สวัสดี ท่านผู้ชมรายการรู้ทันพลังงานไทย ที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมคุณหนุ่มศิลพรภักดีอาภากร ประธาน กรรมการมูลที่สยามกตัญญูนะครับได้รับเกียรติจากรายการรู้ทันพลังงานไทย ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ แทนพี่ดินนะครับซึ่งวันนี้พี่ดินติดภารกิจนะครับเข้าพื้นที่ ซึ่งอาจจะไม่สะดวกในการ ถ่ายทอดสดนะครับรายการรู้ทันพลังงานไทยในวันนี้นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับถือว่าเป็นหัวข้อที่ กำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นประเด็นร้อนแรง ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่ติดตามข่าวสาร ก็จะทราบดีเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานะครับมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับว่า มีการ ปลดล็อกนะครับกัญชาออกจากยาเสพติดประเภท 5 เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรา มาคุยกันในประเด็น การเข้าถึงกัญชาของประชาชนหลังประกาศกระทรวง 120 วัน ทิศทางจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับวันนี้รายการรู้ทันพลังงานไทยได้รับเกียรติจาก ผู้ทรงคุณวุฒิและก็ผู้ที่ คร่ำวอดในวงการนะครับผมเชื่อมั่นว่าผมเอ่ยชื่อสองท่านนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับท่านแรกนะครับขออนุญาต ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะครับท่านเป็น คณบดีสถาบันแพทย์ แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตกราบสวัสดีครับอาจารย์ปานเทพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะมาร่วมสนทนากันก็คือท่านอาจารย์พรชัยชูเลิศชื่อนี้บางท่านอาจจะไม่คุ้นหูแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์ทรง แห่งมูลนิธิข้าวขวัญนะครับทุกท่านคงรู้จักดีโดยเฉพาะเมื่อ ต้นปี 2562 นะครับซึ่งมีกระแสร้อนแรงเรื่องการ ถูกจับกุมนะครับในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ใช้ประโยชน์จาก การใช้กัญชานะครับท่านปัจจุบันเป็นกรรมการและเลขานุการมูลนิธิข้าวขวัญนะครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยอาจารย์ทรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูหนุ่มสวัสดีครับอาจารย์ปานเทพและก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ เข้าสู่ประเด็นครับ มีคำถามมากมาย หลังจากที่เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานะครับมีการประกาศปลดล็อกนะครับกัญชาออกจากยาเสพติดประเภท 5 โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่าน อนุทินชาญวีรกุลนะครับได้ลงนามนะครับแล้วก็สื่อมวลชนประชาชนมากมายนะครับก็ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลนี้แล้วนะครับ อยากถามท่านอาจารย์ปานเทพครับ อยากให้ท่านอาจารย์ได้ กล่าวถึงพัฒนาการหรือความเป็นไปเป็นมา เกี่ยวกับการใช้กัญชานะครับว่าตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงยุคที่กัญชาถูกห้ามนะครับถูกประกาศให้เป็นยาเสพติด แล้วก็ เดินมาจนถึงพัฒนาการในวันนี้ที่ประเทศไทยเรา ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดแล้วอยากให้อาจารย์ได้ให้ขยายความข้อมูลในเรื่องนี้ให้ ผู้รับชมได้รับทราบเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มแล้วก็ท่านผู้ชมอาจารย์ทรงด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับผมอาจารย์ปานเทพพวงพันธ์นะครับคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยจากมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้รายงานตัวนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะย้อนกลับไปว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศนะครับที่ ใช้กัญชามาอย่างยาวนานมากนะครับถ้าเป็นพูดถึงประวัติศาสตร์โลกแล้วเนี่ยทั่วโลกก็มีการใช้กัญชานับ หลายพันปีนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้กัญชา สอดรับกับภูมิปัญญาของคนทั่วโลกและแน่นอนว่า มันเริ่มต้นจาก ประเทศกลุ่ม ซีกโลกตะวันออกนะครับอินเดียจีนแถวนี้ครับแล้วก็ลุกลามไปยังโลกตะวันตกรู้จักกันทั้งโลกเลยนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะย้อนกลับไปเนื่องจากเพจนี้เป็นเพจเรื่องพลังงานโดยตรงนะครับว่า หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ากัญชามันถูกนับเป็นยาเสพติดได้ยังไง เพราะว่าเวลาผมอธิบายในมิติ ของการพูดถึง กัญชาแล้วเนี่ยผมมักจะเปรียบเหล้ากับบุหรี่อยู่เสมอนะครับว่า ถ้าเราต้องเริ่มต้นว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเทียบกับเหล้าและบุหรี่เสมอเพื่อเป็นการ ทำความเข้าใจกับคนที่ยังห่วงใยเรื่องยาเสพติดว่า แท้ที่จริงแล้วเราต้องห่วงใยกัญชามากน้อยแค่ไหน ก็เริ่มต้นจากงานวิจัยในปี 2553 เป็นการศึกษา ในเรื่องของการเสพติดยาแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ ในวารสารฉบับนี้ก็ต้องมีการศึกษา อย่างติดตามผลหลายสิบปีนะครับ แล้วเขาก็ค้นพบเรื่องสำคัญว่า ถ้าใครก็ตามที่เริ่มสูบบุหรี่ครั้งแรกบุหรี่นะครับ จะมีโอกาสเสพติดบุหรี่เนี่ย 67% หรือ 68% นะครับ ถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์แก้วแรก ครั้งแรกในชีวิตนะครับซึ่งผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ได้ทดลิ้มรสทั้งนั้นนะครับ จะมีโอกาสเสพติด 22% 22.5% แต่ถ้าใครสูบกัญชาเลยนะครับเราไม่ต้องพูดถึงยารักษาโรคทางการแพทย์เลยเนี่ย โอกาสจะเสพติดกัญชาเนี่ยประมาณ 8-9% ความหมายก็คือว่า พูดถึงการเสพติดระหว่างเหล้า บุหรี่กัญชาเนี่ย กัญชาเนี่ยเสพติดยากกว่าเหล้าเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย เรียกว่าโอกาสที่จะเสพติด ยากกว่าเหล้ามากไม่ต้องพูดถึงบุหรี่นะครับนั่นเสพติดง่ายมากเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นมิติ เหล้าและบุหรี่ยังขายได้ตามร้านสะดวกซื้อก็ดีโรงแรมร้านอาหารก็ดีเนี่ย มันก็แปลว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมากที่อยู่ดีๆกัญชาซึ่งเสพติดยากกว่าเนี่ย มันถูกจัดอยู่ในบัญชียาเสพติด แล้วก็มีโทษจำคุก ทั้งๆที่เหล้าและบุหรี่ ไม่มีใครจำคุกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีการควบคุมต้องติดกล้องวงจรปิดไม่มี นะครับ แสดงว่าตรรกะเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ซ่อนเร้นไปมากกว่านั้นนะครับ ประเทศไทยก็ได้ใช้กัญชาทางการแพทย์แล้วก็สันทนาการมาอย่างยาวนานมาก ถ้าบันทึกที่มี เป็นลายลักษณ์อักษรก็คงไม่มีใครพูดถึงตำราพระโอสถพระนารายณ์ก็คือสมัยอยุธยา นะครับก็คือ300กว่าปีก่อน ในบันทึกสำหรับตำรับยาไทยเลยก็แปลว่าเรารู้จักการใช้กัญชามาเป็นอย่างดี นะครับ พูดถึงวรรณกรรมสำคัญอย่างขุนแผน หรือวรรณกรรมอีกหลายชิ้นบ่งบอกว่า ในยามศึกสงครามเนี่ยกัญชาก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธปัจจัย เพื่อลดความเครียดนะครับ เพราะว่าสงครามนี่มันมีความเครียดสูงมากนะครับมีความฮึกเหิมห้าวหาญก็จริงแต่ก็เต็มไปด้วยความเครียดเช่นเดียวกัน นะครับกัญชามันจะลดความเครียดลง แต่ถ้าเสพมากหรือใช้มากนะครับมันก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวด้วย ซึ่งแน่นอนครับในสงครามมีความเครียดจนถึงที่สุดเนี่ยมันลดความเครียดได้ ถ้าจะเทียบสมัยถัดมานะครับก็คือสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็สงครามเวียดนาม คนอเมริกันมาอยู่เมืองไทยเนี่ยใช้กัญชาเกินครึ่งครับ ทหารอเมริกันเนี่ย แล้วเป็นไงครับแพ้สงครามเวียดนามใช่ไหมครับ เพราะว่าใจห้าวหาญฮึกเหิมมันลดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยความหวาดกลัวก็จะเข้ามาแทนที่ยังไงคุณก็ไม่รบชนะแน่ๆนะครับเอาล่ะ แล้วมันถูกนับเป็นยาเสพติดได้ยังไง ผมขอย้อนกลับไปนะครับว่า หลายคนไม่รู้ว่ากัญชา ที่มันถูกจัดบัญชียาเสพติดนี่นะครับ มันเกี่ยวเรื่องกับผลประโยชน์ทางพลังงาน ซ่อนรูปอยู่ด้วย คืออย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่5นะครับ ปรากฏว่าค่ายรถยนต์ฟอร์ด เขาออกรถยนต์โมเดลหนึ่งชื่อ T Model นะครับ T Model เนี่ยแปลกมากใช้พลังงานจากเอทานอลจาก กัญชงครับ
อืม
สมัยก่อนเรียกกัญชานะครับคนไม่ค่อยรู้
ครับ
ทำจาก hemp เลย คือจริงๆของไทยเนี่ยก็เรียกว่า
ครับ
hemp นะครับ
อืม
ไม่มีมาริโฮน่าอะไรหรอก และเราก็เรียกกัญชงในปัจจุบันที่เราเรียกเนี่ยในสมัยเราก็เรียกว่าสมัยก่อนเราเรียกว่ากัญชาทั้งนั้นนะครับ
อืม
ทุกอย่างคือกัญชาทั้งนั้น
ครับ
ปรากฏว่าค่าย T Model ค่ายฟอร์ดเนี่ยทำรถยนต์ออกมา แล้วก็ใช้ กัญชานี่แหละครับผลิตสารที่เป็นเรียกว่าเป็นสารสำคัญก็คือเป็นเอทานอลมาเป็นพลังงานนะครับ นี่เราพูดถึงปีไหนครับรัชกาลที่5ปี 2451 นะครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง